เล่าข่าวเช้านี้สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตเยียวยาน้ำท่วม คลิปนี้เราจะมาอัปเดตเกษตรกรชาวนาที่ถูกน้ำท่วมนะคะ เปิดหลักเกณฑ์และเงื่อนไขการให้ความช่วยเหลือนะคะ กระทรวงเกษตรเปิดหลักเกณฑ์วิธีการเงื่อนไขการช่วยเหลือเกษตรกรที่ได้รับความเสียหายจากน้ำท่วม ทั้งด้านพืช ด้านประมงและปศุสัตว์ แต่ละชนิดได้เท่าไหร่นะคะ อาทิ นาข้าวไร่ละ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาท ก่อนไปรับชมรายละเอียดอย่าลืม กดไลค์กดแชร์กดติดตามเล่าข่าวเช้านี้เพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันทุกวันนะคะ เพจเราชนะแจ้งมาตรการเยียวยาน้ำท่วมช่วยเหลือผู้เดือดร้อนทั่วหน้า ครอบคลุมหลายอาชีพ กระทรวงเกษตรและสหกรณ์จะดำเนินการช่วยเหลือแก่เกษตรกรผู้ประสบภัยพิบัติ ที่ขึ้นทะเบียนและปรับปรุงทะเบียน กับหน่วยงานที่กำกับดูแลแต่ละด้านของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ก่อนเกิดภัยพิบัติแล้วเท่านั้นนะคะ เพื่อให้การช่วยเหลือเป็นไปด้วยความถูกต้องโปร่งใสและเป็นธรรม และตรวจสอบได้ มาดูเยียวยานะคะ ด้านพืชไร่กรณีน้ำท่วม ด้านพืชไม่เกินครัวเรือนละ สามสิบ ไร่ ข้าวไร่ละ หนึ่งพันสามร้อยสี่สิบ บาท พืชไร่และพืชผักไร่ละ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ บาท ไม้ผลไม้ยืนต้นและอื่นๆไร่ละ สี่พันสี่สิบแปด บาท มาดูด้านประมงหรือสัตว์น้ำนะคะ ปลาทุกชนิด สัตว์น้ำอื่น ไร่ละ สี่พันหกร้อยแปดสิบสอง บาท ไม่เกินรายละ ห้า ไร่ กุ้งหอยทะเลไร่ละ หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบ บาท ไม่เกินรายละ ห้า ไร่ กระชังบ่อซีเมนต์ตารางเมตรละ สามร้อยหกสิบแปด บาท ไม่เกินรายละ แปดสิบ ตารางเมตร ทีนี้มาดูในกลุ่มปศุสัตว์นะคะ ด้านปศุสัตว์นะคะ โค ตัวละ หนึ่งหมื่นสามพัน ถึง สามหมื่นห้าพัน บาท ไม่เกินรายละ ห้า ตัว กระบือตัวละ หนึ่งหมื่นห้าพัน ถึง สามหมื่นเก้าพัน บาท ไม่เกินรายละ ห้า ตัว สุกรตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สามพัน บาท ไม่เกินรายละ สิบ ตัว แพะแกะตัวละ หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สามพัน บาท ไม่เกินรายละ สิบ ตัว ไก่พื้นเมือง ไก่งวง ตัวละ สามสิบถึงแปดสิบ บาท ไม่เกินรายละ สามร้อย ตัว ไก่ไข่ ไก่เป็ด ตัวละ สามสิบถึงหนึ่งร้อย บาท รายละไม่เกิน หนึ่งพัน ตัว ไก่เนื้อ ตัวละ ยี่สิบถึงห้าสิบ บาท ไม่เกินรายละ หนึ่งพัน ตัว เป็ดเนื้อ เป็ดเทศ ตัวละ สามสิบถึงแปดสิบ บาท ไม่เกินรายละ หนึ่งพัน ตัว นกกระทาตัวละ สิบถึงสามสิบ บาท ไม่เกินรายละ หนึ่งพัน ตัว นกกระจอกเทศตัวละ สองพัน บาท ไม่เกินรายละ สิบ ตัว ห่านตัวละ หนึ่งร้อย บาท ไม่เกินรายละ สามร้อย ตัว อัปเดตเยียวยาน้ำท่วมช่วยเหลือชดเชยครัวเรือนละไม่เกิน สามสิบ ไร่นะคะ ชาวนารอรับเงินโอนเข้าบัญชีได้เลยนะคะ